สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ Leadership มาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งพอดีได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารอยู่ท่านหนึ่ง เขาก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการเป็นผู้นำเนี่ยเมื่อเทียบกับในอดีตนะฮะกับยุคปัจจุบันเนี่ยเอามาเทียบกันแล้ว มันคงต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือท่านกล่าวว่าเรื่องของ leadership ในสมัยหนึ่งยุคอดีตนะครับ ทักษะต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีบางอย่างที่อาจจะไม่สามารถเอามาใช้งานในยุคปัจจุบันได้ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเห็นด้วยกับคำพูดนี้หรือไม่ ซึ่งเอาเข้าจริงๆผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตัวผมเองก็ได้เห็นสภาพหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการนำของผู้นำในยุคหนึ่ง ซึ่งสมัยสักเกือบ 30 ปีที่แล้วนะครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานใหม่ๆ เราก็ได้เห็นผู้นำขององค์กรต่างๆ ที่เขาก็มีสไตล์ในการนำแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละแห่งแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันไป แต่ว่ามันมีจุดที่เหมือนกันอยู่ก็คือ ลักษณะการเป็นผู้นำในสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะเจอลักษณะที่ว่าเวลาที่เป็นระดับผู้บริหารระดับสูงนะครับ ที่เรามองเขาว่าเป็นผู้นำเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือสภาพจะนั่งหัวโต๊ะ เวลาประชุมเนี่ยเขาก็จะมานั่งหัวโต๊ะ แล้วก็สังเกตได้ว่าเขาจะมาเป็นชุดค่อนข้างทางการ แต่เท่าที่สังเกตแล้วกันนะครับ เอาประเด็นที่สังเกตเห็นชัดๆ ก็คือมาใส่สูทเลยครับ เป็น MD นะฮะ สมัยก่อนยังไม่มีตำแหน่งชื่อว่า CEO ด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่ใช้คำว่า Managing Director เนี่ยนะฮะ ก็มาด้วยชุดสูทนะครับ มาด้วยชุดอย่างเป็นทางการ เวลาประชุมกันก็ต้องนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะเท่านั้น จะต้องมีโต๊ะประจำของท่านประธาน หรือว่าโต๊ะประจำของ MD ซึ่งคนอื่นห้ามมานั่งนะฮะ คนอื่นจะต้องนั่งที่อื่น ตรงนี้ต้องเว้นไว้สำหรับประธานเท่านั้น หรือ MD เท่านั้น กรณีที่มีการประชุมโดยที่ประธานไม่เข้าหรือ MD ไม่เข้าเนี่ย คนที่เป็นประธานในที่ประชุมก็ห้ามมานั่งตรงนั้นนะฮะ มันเหมือนกับเป็นที่นั่งที่สงวนสิทธิ์สำหรับเบอร์หนึ่งหรือเป็นผู้นำขององค์กรเท่านั้น แล้วก็ลักษณะการประชุมก็จะเหมือนกับเข้ามาแล้วก็สั่งการเป็นหลัก เราพูดถึงเรื่องของการควบคุมนะฮะ เยอะทีเดียวก็คือมีการรายงานสั่งการ แล้วก็แก้ปัญหากรณีที่ลูกน้องรายงานว่าโครงการนี้มีปัญหานะประเด็นนู้นประเด็นนี้เนี่ยตัว leader ก็พูดว่าเอาคุณก็ไปแก้มา มีทางแก้ไหมไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยนะไม่มีลูกน้องคนไหนกล้าถามท่านประธานหรือว่าเบอร์หนึ่งขององค์กรว่าแล้วนายมีไอเดียดีๆไหมหรือนายมีความคิดเห็นอย่างไร เพราะในยุคนั้นนะครับตัวคนทำงานหรือกลุ่มที่เป็นผู้จัดการ มักจะเชื่อว่า ผู้จัดการคือคนที่ต้องทำงานให้สำเร็จให้ได้ โดยที่นายใหญ่เนี่ยจะเป็นคนควบคุมดูแลเพื่อให้งานสำเร็จ เพราะฉะนั้นทุกเดือนจะต้องมีการเข้าไปรายงานความคืบหน้า แล้วก็รายงานความสำเร็จ กรณีที่มีประเด็นปัญหาเนี่ยผมยังเคยเห็นนะครับนายเก่า <laughs> หลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยประเด็นนี้เอาออกได้ไหมเพราะว่ามันไม่สำเร็จอะไว้ประชุมคราวหน้าค่อยมาว่ากันอีกทีละกัน ประชุมไปนายก็คงไม่มีความเห็น ดีแต่ว่าจะโดนด่าเอาซะเปล่า ก็มีประเด็นแบบเนี้ยเราก็หยิบยกเอาประเด็นเหล่านี้ออกไปจากการประชุม ซึ่งด้วยพฤติกรรมแบบนี้ของผู้นำมันเลยทำให้ผู้ตาม ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงความเห็น ไม่ค่อยกล้าที่จะบอกเรื่องราวปัญหา ข้อผิดพลาด หรือแม้กระทั่งความผิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็เลยต้องประเภทแบบปัดทิ้งไปก่อน หรือไม่ก็ซ่อนไว้ใต้พรมไว้ก่อน <laughs> อย่าให้นายเห็น มันจะเกิดเคสอย่างเงี้ยบ่อยมาก พอถึงเวลาที่มันตูมขึ้นมา เรื่องมันแดงขึ้นมา โอ้คราวนี้ได้ไล่กันระนาวเลยนะครับ นายก็ไล่บี้กันไปจนกระทั่งมีบางคนก็ต้องถูกไล่ออกไปก็มีเหมือนกัน นึกภาพสไตล์ผู้นำแบบเนี้ยครับในยุคอดีต ถ้าเอามาใช้กับพนักงานในยุคปัจจุบัน ผมเชื่อว่าใช้ไม่ได้แน่นอน นะผู้นำในยุคนี้หลายๆตำราเขาใช้คำว่า creative leader นะบางตำราใช้คำว่า servant leader ด้วยซ้ำไปก็คือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยมันเหมือนเป็น ผู้รับใช้ของลูกน้องตัวเองอะ servant นะครับที่แปลว่าคนรับใช้เนี่ยก็คือสไตล์ผู้นำจะต้องเป็นผู้รับใช้ รับใช้ใครรับใช้ลูกน้องนี่แหละ ทำการสนับสนุนการทำงานของลูกน้องเพื่อให้ลูกน้องทำงานให้ได้ตามเป้า ซึ่งมันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของการนำอีกจุดหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วค่อนข้างชอบมากก็คือ มันมาจากหนังสือของ Harvard Business School นะครับเขาให้ไอเดียว่าผู้นำในยุคนี้คงจะนำการทำงานกับทีมงานเหมือนกับยุคก่อนใช้ทักษะเดียวกับในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้นะครับสิ่งที่เขาเสนอแนะมาก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ประเด็นนะครับก็คือประเด็นแรกก็คือ แทนที่จะออกคำสั่งอย่างเดียวเหมือนผู้นำในยุคอดีต ยุคนี้จะต้องเปลี่ยนลักษณะตัวเองให้เป็นคนโค้ชให้ได้ ก็คือผู้นำจะต้องโค้ชทีมนะฮะโค้ชลูกทีมทุกคนเพื่อให้เขาสามารถที่จะทำงานได้ มุ่งไปสู่เป้าหมายให้ได้ ลูกน้องคนไหนทำงานมีประเด็น มีข้อจำกัดหรือมีปัญหาต่างๆ ผู้นำจะต้องทำหน้าที่เป็นโค้ชให้คำแนะนำสอนงานบ้าง ซึ่งจะไม่เหมือนผู้นำในอดีตนะฮะที่เข้ามาถึงก็สั่ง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 ซึ่งตอนนี้มันคงใช้วิธีนั้นทั้งหมดไม่ได้นะครับ ประเด็นที่ 2 ที่เขาแนะนำก็คือแทนที่จะควบคุมนะฮะ สั่งการอย่างประเด็นแรก แต่ประเด็นที่ 2 ก็คือแทนที่จะเข้ามาแล้วก็ควบคุมงานนะคอยที่จะบริหารจัดการเรื่องของงาน ก็เปลี่ยนซะเป็นลักษณะที่เขาใช้คำว่า facilitate ผมขออนุญาตแปลว่าเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับให้ลูกน้องหรือผู้ตามเนี่ยได้มีความรู้ เกี่ยวกับวิธีการทำงาน มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับงาน รวมถึงอาจจะต้องเข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหาบางอย่างในการทำงานด้วยซ้ำไป เขาบอกว่าแทนที่ผู้นำยุคหนึ่งก็เป็นคนคอยบอกเลยนะฮะบางคนก็บอกเลยต้องทำแบบนี้ 1 2 3 4 แต่ผู้นำยุคนี้สิ่งที่ควรจะเปลี่ยนก็คือช่วยให้ลูกน้องหาคำตอบให้เจอ นะแทนที่ไม่เป็นแบบที่1คือสั่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปหาเจอบ้างไม่เจอบ้างหรือแบบที่2ก็คือรู้คำตอบก็บอกไปเลยให้ลูกน้องทำตามแบบนี้ลูกน้องก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรแบบที่3ก็คือช่วยกันฮะ ไกด์นะครับก็คือให้คำแนะนำอาจจะบอกใบ้นิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ลูกน้องไปคิดต่อทำต่อเพื่อเขาให้เขาสามารถที่จะค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเขาเองคำถามว่าถ้าเขาค้นหาเองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะมีความมั่นใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็การตัดสินใจซึ่งมันจะส่งผลต่อการเป็นผู้นำของเขาในอนาคตได้ด้วยนะครับ ประเด็นที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ respect นะฮะผู้นำในอดีตเนี่ยมักจะอยากให้คนอื่นนับหน้าถือตาโดยการที่จะสั่งแสดงอำนาจบาตรใหญ่ทำให้ลูกน้องกลัวซึ่งเขาบอกว่าในยุคนี้ผู้นำ สไตล์แบบนั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้ละกับเด็กรุ่นใหม่ ถ้าเราอยากให้เขา respect เราเราก็ต้องให้เขาก่อน นี่คือไม่ว่าจะตำราไทยหรือฝรั่งเนี่ยนะครับพูดในแนวเดียวกันก็คือถ้าอยากให้เขายอมรับนับถือเรา ในสถานะที่เราเป็นผู้นำเรายอมรับและนับถือลูกน้องบ้างหรือเปล่านับถือในที่นี้คือให้การยอมรับในเรื่องของฝีมือความคิดเห็นนะให้โอกาสในการแสดงฝีมือของพนักงานบ้างซึ่งทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลูกน้องเกิดความ trust นะครับก็คือเกิดความเชื่อมั่นในตัวผู้นำมากขึ้นนั่นเองแทนที่จะไปบังคับนะฮะว่าคุณต้องเชื่อมั่นในตัวผมเชื่อมั่นในตัวผมพูดอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกครับไปสร้างอำนาจสั่งการโดยอาศัยกฎเกณฑ์การลงโทษเพื่อให้เขาเชื่อเราแบบนี้ไม่ค่อยเป็นวิธีที่ถูกเท่าไหร่ดังนั้นอยากให้เขา trust เราก็ต้อง trust เขาก่อน นี่คือประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่4ก็คือในอดีตผู้นำมักจะชอบความสำเร็จอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นเวลาที่ผู้ตามหรือพนักงานทำงานไม่สำเร็จหรือเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยสังเกตเวลาประชุมนะฮะจะไม่ค่อยมีการหยิบเรื่องของปัญหาเข้ามาพูดคุยแต่จะโชว์ในแง่ของความสำเร็จอันนี้ผมเห็นมาตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆละเวลาประชุมบอร์ดที่ไรเนี่ยแต่ละฝ่ายเวลามาเล่าให้ฟังก็มักจะเล่าสิ่งที่สำเร็จแต่สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยก็จะมักจะพยายามปิดพยายามที่จะไม่บอกเพื่อทำให้ ผู้นำเกิดความประทับใจ นะครับก็ให้เขารู้สึกว่าเราทำงานสำเร็จแต่ในยุคนี้มองแต่ความสำเร็จอย่างเดียวมันคงยากเพราะว่าการทำงานมันมีข้อจำกัดเกิดขึ้นเยอะข้อมูลข่าวสารมันถึงกันโดยตลอดดังนั้นผู้นำที่ดีก็ต้อง manage ทั้งสองด้านให้ได้ก็คือต้องเชื่อว่า ความสำเร็จมี แล้วก็ต้องมองอีกว่าไอ้ความล้มเหลว หรือความไม่สำเร็จเนี่ยในบางงานมันก็ต้องมีเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมนะครับว่าให้พนักงานกล้าที่จะเอาข้อผิดพลาดมาคุยกับเราในฐานะผู้นำ คือไม่ใช่เขาเอาข้อผิดพลาดมาเล่าปุ้งเราก็ด่าจนแบบว่าเปิดเปิงจนกระทั่งในอนาคตเขาอาจจะไม่กล้าเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกเลยนะครับ ดังนั้นข้อผิดพลาดก็เป็นจุดที่ต้องเรียนรู้กันอยู่เสมอ ผู้นำที่ดีก็ต้องสนับสนุนทั้งสองด้าน เวลาประชุมทุกครั้งก็ต้องบอกให้พนักงานเล่าถึงความสำเร็จที่ได้รวมถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะได้หาทางป้องกัน แบบเนี้ยน่าจะได้เรื่องของประโยชน์จากการทำงาน แล้วก็สไตล์ของการเป็นผู้นำแบบนี้มากกว่าแบบโบราณนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากในยุคนี้ก็คือ ต้องเปิดโอกาสให้ลูกน้องหรือผู้ตามเราเนี่ยฉายแสงแสดงความโดดเด่น แสดงฝีมือออกมาบ้าง ในอดีตผู้นำมักจะเป็นคนที่รวบเอาความสำเร็จ รวบเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกน้องทำแล้วบอกว่าสำเร็จเนี่ยสุดท้ายมันจะวิ่งไปหาผู้นำ ผู้นำบางคนก็คือนั่งแล้วก็สั่งการนะประชุมประชุมประชุมพอประชุมเสร็จก็ไม่ต้องทำอะไร สมัยก่อนนะครับ ให้คำแนะนำแทบจะไม่ค่อยมีเลย แต่ว่าโอเคเดินทางมาประชุมอย่างเดียว รับฟังดูตัวเลขแล้วก็บอกให้ไปแก้ พอถึงเวลาที่ลูกน้องทำได้สำเร็จ ผู้นำก็ยืดอกเลย เรียกว่านี่ไงผมบริหารจัดการได้สำเร็จ ซึ่งแบบนี้มันอาจจะเหมาะในอดีต แต่ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำก็คือผู้นำคงต้องยอมให้ลูกน้องแสดงความสำเร็จด้วยส่วนหนึ่งแต่บางตำราเขียนว่าต้อง humble ก็คือผู้นำต้องถ่อมตนนิดหน่อย คงไม่ใช่แบบมีอีโก้สูง แล้วก็โชว์พาวจนกระทั่งลูกน้องรู้สึกหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยคงลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เป็นไปได้ ผู้นำจะต้องเปิดโอกาสให้ลูกน้องของตัวเองเนี่ยแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เปิดโอกาสให้เขาฉายแสงบ้าง เปิดโอกาสให้เขาได้โชว์ความสามารถให้กับคนอื่นเห็นด้วยนะครับ เพื่อทำให้เขาเกิดความมั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวผู้นำด้วยว่าผู้นำเองก็สนับสนุนนะ แล้วก็คอยอยู่เบื้องหลังเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเขา นี่ก็คือ 5 ลักษณะของ Creative Leader ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อเป็น Leader ที่ดีในอนาคตให้กับหน่วยงานหรือกับองค์กรเราเนี่ยลองเอาแนวทางเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ดูก็ได้นะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณครับ